ท่านกรรมการบริหาร และเหรัญญิกมูลนิธิ สอวน ท่านรองศาสตราจารย์เย็นชัยสมวิเชียร ท่านผู้อำนวยการสสวท ดรพรพันธ์ไวยพยาน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย อาจารย์ ดาตการพุสตัน ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารทั่วไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัชดาคงขจันทร์ รักษาการคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รองศาสตราจารย์ ภาวดีสมภักดี คณะกรรมการจัดการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่เก้า ท่านผู้ทรงคุณวุฒิ คณาจารย์ ครู นักเรียน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระดับชาติ ครั้งที่เก้า ณ ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในครั้งนี้ ต้องขอขอบพระคุณที่ ท่านกรุณาเชิญผม แล้วถ้าไม่ได้รับเชิญก็จะไม่มีความรู้ ในเรื่องที่น่าดีดีใจสำหรับประเทศชาติ งานอย่างนี้อาจจะมีคน รู้เรื่องน้อยในประเทศไทย แม้แต่ผมเองก็ไม่ค่อยจะรู้ ได้เห็น นักเรียน ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ ไปแข่งขันโอลิมปิกจากข่าวโทรทัศน์เท่านั้น วันนี้ได้รับความรู้มาก ว่ามีถึง สิบสาม ศูนย์ทั่วประเทศ และผมเชื่อว่าคงจะมีเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจว่า เลข สิบสาม เนี่ยเป็นเลขดีหรือเปล่า แต่สปอนเซอร์มีอยู่ สิบสาม เท่ากัน รู้สึกไม่
รู้สึกไม่
ส่วนเลขจำนวนที่บอกว่า เก้าสิบเก้า ผมได้ เก้าสามเก้า ห้ามคนที่นี่เอาไปซื้อหวย เพราะนักวิทยาศาสตร์ไม่น่าเชื่อเรื่องแบบนี้ ที่ผมดีใจมากก็คือว่า ท่านกำลังเอา ก้อนหินมาเจียระไนให้เป็นเพชร ซึ่งเป็นงานที่ยาก คนทั้งหลายจะเห็นตอนที่ โดยมากเป็นข่าวเมื่อตอนกลับจากโอลิมปิกมาที่สนามบิน ตอนนั้นเป็นเพชรเรียบร้อยแล้ว แต่คนหลายคนไม่รู้ว่าต้องมีกระบวนการเจียระไน ซึ่ง ยาก และผมดีใจ ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้มีส่วนร่วมด้วย แม้ว่าตอนเริ่มต้นเทคโนโลยีจะไม่ค่อยดัง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เชิญ การแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่เก้านี้ เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษาได้พัฒนามาตรฐานด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ ให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล และวัดระดับความสามารถของนักเรียนที่ผ่านการอบรมจากศูนย์สอวนทั่วประเทศ เพื่อคัดเลือกนักเรียนจำนวน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คน เข้ารับการอบรมค่ายโอลิมปิกคอมพิวเตอร์ณ สสวท และคัดกรองให้เหลือนักเรียนจำนวนเพียง สี่ คน เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทย ไปแข่งขันในระดับนานาชาติต่อไป เป้าหมายอยู่ที่นักเรียนระดับมัธยมศึกษาเป็นหลัก ในครั้งนี้มีความน่าสนใจมาก เพราะนักเรียนเหล่านี้เป็นอนาคต ที่เราจะได้เห็น ถ้าเรามีนักเรียนเหล่านี้ที่เก่ง รอบรู้ดี เราก็จะมองเห็นอนาคตที่แจ่มใสของประเทศเราในด้านนี้ ในโอกาสนี้ ผมขอขอบคุณภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย คณะกรรมการจัดการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่เก้า คณาจารย์และบุคลากรของศูนย์ สอวนทั่วประเทศ ตลอดจนหน่วยงานที่สนับสนุนทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ด้วยร่วมมือกันเตรียมการด้านต่างๆ เพื่อจัดการแข่งขันในครั้งนี้ เพราะการทำงานเหล่านี้เป็นงานที่ทำได้ไม่ง่าย แต่ท่านกรุณาเพื่อเยาวชนของชาติ พร้อมกันนี้ ผมขออวยพรให้การดำเนินกิจกรรมการแข่งขันสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการ และขอเปิดการแข่งขันคอมพิวเตอร์ในโอลิมปิกระดับชาติครั้งที่เก้า ณ บัดนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศาสตราจารย์พิเศษ นรนิติ เศรษฐบุตรที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ค่ะ
และขอขอบคุณประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกครั้งที่ เก้า ดอกเตอร์เด่นดวงประดับสุวรรณด้วยครับ
ค่ะในลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นการปฏิญาณตนของคณะกรรมการและนักเรียนผู้แทนศูนย์นะคะลำดับถัดไปขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัชดาคงพระจันทร์ขึ้นนำคณะกรรมการตัดสิน ทั้ง สิบสาม ศูนย์ขึ้นกล่าวปฏิญาณตนก่อนเข้าร่วมการแข่งขันค่ะ